มือโปรโชว์ปรุง รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารในแบบมือโปร ที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆ ถ้าอยากเป็นมือโปร ต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะครับ วันนี้เรามีเมนูสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ แต่ก็ยังชอบทานของอร่อยกันอยู่กับ 2 เมนู 2 สไตล์กันเลย เมนูแรกนะครับกราโนล่าบาร์นะครับรสชาติอร่อยมากๆกรอบแบบเพลินๆเลย และอีกหนึ่งเมนูนะครับสาหร่ายม้วนอบกรอบ จะกินเล่นหรือทำขายก็คุ้มแน่นอนนะครับ
นานาเชื่อว่าสาหร่ายทอดเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูที่ทุกคนชอบทานเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นเนอะเชฟแล้วก็กัดก็กรอบกินเท่าไหร่ก็แบบหยุดไม่อยู่อ่ะ
ครับ
กราโนล่าบาร์ในฉบับของอาจารย์เมย์นะฮะมันดูแบบเป็นขนมทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเลยนะ
ใช่ ใช่
อร่อยอิ่มท้องและดีต่อสุขภาพครับที่สำคัญเชฟประจวบและอาจารย์เมย์เขามีเทคนิคและเคล็ดลับมาบอกแบบจุใจเลยล่ะครับ
กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะวันนี้นานาและเชฟประจวบจะแนะนำเทคนิคและเคล็ดลับค่ะที่ช่วยยกระดับอาหารแบบมือโปรกันวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะเชฟ
ก็เราจะมาทำสาหร่ายม้วนอบกรอบ
สาหร่ายม้วนอบกรอบคุณขานานาเชื่อว่าสาหร่ายทอดเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูที่ทุกคนชอบทานคนส่วนมากชอบทานแล้วกันเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้นเนอะเชฟแล้วก็กัดก็กรอบกินเท่าไหร่ก็แบบหยุดไม่อยู่อ่ะแต่พอเรามาดูข้างหลังซองอ่ะเราจะเห็นเลยว่า1อุ้ยน้ำมันเยอะมาก
ครับ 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 อ๋อฮะใช่
แล้วก็เวลากินเยอะมันก็แพงนะเชฟ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเชฟสามารถสอนทำแบบง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำมันได้เนี่ยคงกินอย่างเพลิดเพลินแน่ๆเลย
ก็เคี้ยวเพลินใช่
วันนี้ทำได้ใช่ไหมเชฟ
ก็ได้ครับ
วันนี้คุณเชฟประจวบจะมีเทคนิคและเคล็ดลับแบบไหนติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะปรุงรสด้วยตัวนี้เป็นผงปรุงกุ้งทอดเกลือพริกไทยตราโลโบค่ะเนี่ยคุณเชฟบอกแค่เอามาโรยจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักของการซื้ออันนี้มาคุณเอาไปปรุงรสพวกกุ้งทอดเกลือ
ครับ ใช่
แต่คุณสามารถเอามาโรยเพื่อปรุงรสสาหร่ายได้ด้วยนะอ่ะเราจะวางแผ่นแป้งปอเปี๊ยะลงจากนั้นสเปรย์น้ำ เคล็ดลับของเมนูนี้เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณเอาแผ่นแป้งปอเปี๊ยะโยนไปชุบน้ำเลยอ่ะแล้วยกขึ้นมามันจะหยิบจับลำบาก
จะเหนียวติดมือครับ
อ่ะก็คุณเชฟจะโรยงาขาวเนอะส่วนนานาจะโรยนี่ค่ะผงปรุงกุ้งทอดเกลือพริกไทยตราโลโบลงไปบางๆให้ทั่ว โอเคค่ะเป็นการปรุงรสอย่างเดียวนะคะแล้วก็พยายามอย่าใส่เยอะโปรยให้ทั่วๆเพราะไม่เช่นนั้นจะเค็มเป็นจุดๆแต่รสชาติดีมาก
เดี๋ยวเราให้มันนิ่มเราก็จะม้วน
ได้ค่ะ นี่เริ่มนิ่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ม้วนอู้เราต้องม้วนใหญ่ม้วนเล็กอะคะเชฟ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดที่เราอย่างขนาดนี้ก็พอทานใช่ไหมเราก็ม้วนแต่ถ้าหลายๆทบมันก็จะเหนียวแน่น
ค่ะ อ๋
เกินไป อันนี้เราก็ได้แล้ว
ได้ละ1 อัน
กรอบๆได้ครับ
ม้วนแบบนี้นะคะแล้วก็ลองอุ่นก่อนอันนี้เราจะทำให้เขาสุกหรือกรอบพองด้วยวิธีการไมโครเวฟ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อุ้ยง่ายมากเตาไมโครเวฟที่บ้านคุณแรงแค่ไหนก็ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าแรงที่สุดแล้วก็
แล้วก็ใช้ระยะสั้น
2 นาที
ครับ
2นาทีนี่คือครึ่งนาทีเอาออกมาเปิดดูทุกครึ่งนาที
ถูกต้อง
ไม่เช่นนั้นแล้วจะไหม้นะจ๊ะ อุ้ย2 นาทีอะอบออกมาเสร็จแล้วหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยอะ
อันนี้เราก็จะนำเสนอนะก็อาจจะหาอะไรตกแต่งดูให้มันแบบเหมือน
อันนี้เชฟเอาพริกชี้ฟ้ามาเอาไส้ออกถูกไหมคะ
ดำๆขาวๆใช่ใช่ใช่
แล้วก็ซับน้ำจนแห้งเพื่อที่ว่าสาหร่ายเราจะยังได้กรอบอยู่นานๆถ้าไม่อยากได้สีแดงแบบนี้หรือยัง skill การหั่นลำบากเนาะเอาพาสลีย์หรือเอาสมุนไพรใช่ไหมคะสีเขียวๆวางสักอันหนึ่งก็น่าทานเหมือนกันคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองเอาสูตรสาหร่ายม้วนอบกรอบของลุงเชฟวันนี้ไปลองทำกันดูนะคะวันนี้คุณเชฟประจวบเนี่ยมาโชว์เทคนิคและเคล็ดลับการห่อสาหร่ายให้คุณผู้ชมดูที่สำคัญเนี่ยนะคะทอดไม่มีน้ำมันเลย
อ่าฮะ ได้ครับ
healthy เค็มๆเพลินๆกินแบบสะใจมากหรือถ้าใครอยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเราเลยเดี๋ยวเชฟประจวบจัดให้จ้า
คุณผู้ชมครับเมนูของเราวันนี้นะครับอาจารย์เมย์บอกว่าจะทำเมนูเบเกอรี่ที่เป็นทั้งขนมนะฮะที่อร่อยอิ่มท้องและดีต่อสุขภาพครับโดยเฉพาะถ้าทำเองที่บ้านนะครับในแบบฉบับมือโปรเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าอร่อยแน่นอนจะเป็นยังไงมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับเมนูวันนี้คือเมนูอะไรครับอาจารย์เมย์
วันนี้เราทำกราโนล่าบาร์
โอ้โหมันดูแบบเป็นขนมทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหมันแพงนะถ้าไปซื้อข้างนอกอะ
ทำเองสิคะเออ
ทำเองสิคะนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะฮะว่ากราโนล่าบาร์ในฉบับของอาจารย์เมย์นะฮะจะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหนมาทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของเมนูกราโนล่าบาร์นะครับแต่ต้องบอกก่อนดีกว่าอาจารย์เมย์กราโนล่าบาร์ของอาจารย์เมย์เนี่ยตัวกราโนล่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ส่วนมาก main ของเขาอะข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตใช่ไหมครับ
ใช่นั่นก็เป็นซีเรียลที่ healthy
อ๋อคือเป็นแบบว่าธัญพืชที่ดีต่อสุขภาพแต่นอกเหนือจากตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยมันต้องมีผลไม้ต่างๆเพื่อเพิ่มความอร่อยนะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่มี อ่ามีถั่วมีผลไม้
มีถั่วมีผลไม้นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้เรามาเตรียมในส่วนของผลไม้แห้งกันก่อน
ใช่ ใช่อืม
นะครับอาจารย์เมย์พรีเมียมเสมอนะครับกับคุณผู้ชมอันนี้แครนเบอร์รี่แห้งนะครับผมชอบมากคือมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันกลิ่นหอมเฉพาะตัว
อืม ใช่
นะครับอาจารย์เมย์ใช้เอามาสับนิดนึงไหม
ค่ะนิดนึง
จากนั้นนะครับอันนี้ superfood เลยนะฮะ
ค่ะ
อินทผลัมแห้ง
Dates ค่ะใช่
ถูกไหมฮะโอ้โหอันนี้อร่อยมาก จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นนะครับต้องบอกว่าแป้งตัวนี้นะครับสีขาวเนียนละเอียดเลยนะฮะถ้าทำเค้กนี่คือโอ้โหได้เค้กแบบเนื้อเบาฟูเลยนะครับแต่วันนี้เราเอามาผสมกับตัวผลไม้เนี่ยหนึ่งคือเขาจะไม่ติดกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเข้าไปทำมันจะไม่จมใช่ไหมหรือยังไงฮะ
เปล่าให้เขาเกาะกันค่ะใช่เพราะสมมุติเรามีของแห้งๆอย่างนี้เยอะมากใช่ไหมมีถั่วมีอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเวลาเราอบสมมติเรากดไม่ดีใช่ไหมเขาจะร่วนหมดเลยอ่า
เกาะกัน ครับ นี่คือเหมือนเป็นแบบตัว binding
นี่คือ binding ใช่
โอเคครับ โอเค จากนั้นนะครับใช้พยางคนให้เข้ากันนะครับ
อืม
จากนั้นนะครับกราโนล่าบาร์ของอาจารย์เมย์เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องมีกลิ่นหอมๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยอาจารย์เมย์บอกว่าแอบใส่อบเชยป่นไปนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มตัวเกลือป่นเสริมไอโอดีนนิดนึงนะครับ
ใช่ อืม
เอาละเข้ากันอีกนิดนึงนะครับ
อืม
ได้แบบนี้คือเราพักเตรียมไว้ก่อน
อ่า ใช่แต่สมมุติเท็ดดี้จะใส่ถั่วนะก็ใส่เข้าไปเลย
อ๋อใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใส่ถั่วเข้าไปได้
จากนั้นนะครับอาจารย์เมย์บอกว่าเราสามารถใส่ส่วนผสมที่เป็นถั่วลงไปได้เลยนะครับวันนี้โอ้โหพรีเมียมเสมอจริงๆนะครับอันนี้เป็นวอลนัทนะครับ
อืม
แบบว่าสับหยาบๆแบบนี้ชิ้นโตๆเลยอาจารย์เมย์ผมต้องไปอบก่อนไหม
ใช่ อบค่ะ
เพื่อให้เขามีความหอมก่อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะพอเวลาเรากินแล้วเขาจะอร่อยนะแต่สมมติเราไม่อบใช่ไหมเขาจะบางทีถั่วก็จะเขียวๆนิ่มๆอ่า
เขียวๆไหม แนะนำให้อบก่อนนะคุณผู้ชมนะก่อนที่จะเอามาทำเมนูนี้นะครับ
ใช่ อืม
วอลนัทอบสับหยาบนะครับเอาละ โอ้โห อัลมอนด์นะครับอบเหมือนกัน
อัลมอนด์ อืม
และอันนี้เป็นเมล็ดฟักทอง
พัมกินซีดอืม
นะครับ ดูเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะฮะ
ใช่
เหมาะกับพวกเรามากๆเลย
<laughs>
ครับจากนั้นคือเคล้าให้เขาเข้ากันก่อน
อ่าโอเคค่ะพักไว้ก่อน
ได้แบบนี้เราเตรียมไว้ใช่ไหมครับโอเคคุณผู้ชมอันนี้ถ้าบอกว่าแบบโอ้โห
อืม
ส่วนผสมนะดูหลากหลายนะถ้าแบบที่บ้านไม่มีซื้อตามครับแต่ถ้ายังหาซื้อไม่ได้บางอันก็ตัดออกแล้วเอาเป็นอันที่เรามีก่อนก็ได้เนาะ
อ่าใช่
บางทีถ้าไม่มีถั่วอาจจะไม่มีเม็ดอัลมอนด์เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ไหม
เม็ดมะม่วงก็ได้ใช่
เผื่อแบบว่า
อ่า
คุณพ่อบ้านแอบเอาไว้เคี้ยวเพลินๆก็เอามาใช้ได้แต่ต้องระวังบางทีเขาอบเกลือมา
อ่าใช่
ถูกไหมครับได้แบบนี้เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนเรามาทำในส่วนของตัวข้าวโอ๊ตกัน
ใช่
หลังจากเตรียมส่วนผสมถั่วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของข้าวโอ๊ตอาจารย์เมย์บอกว่าเริ่มต้นนะฮะให้เราใส่เนยสดชนิดเค็มลงไปในกระทะนะครับ
ค่ะ เนยสดไม่แข็งนะอ่อนตัวนะคะ
สดตลอดเลยอะ พอเนยสดเริ่มละลายนะครับคุณผู้ชมตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับอาจารย์เมย์อันนี้ช่วยยังไงนะฮะ
อืม ให้รสชาติ
อ๋อ
ให้สีสัน
สีสันด้วย
อ่าโอเคนมข้นหวานใส่มาเลยค่ะ
เอาละครับและอันนี้นะครับก็คือเคล็ดลับของเมนูนี้เลยนะครับทีพอตข้นหวานนะครับช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นหวานมันไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเมนูเครื่องดื่มนะครับเพียงแค่ใส่ทีพอตทุกอย่างจะอร่อยครับ โอ้โห นะครับแล้วก็ความข้นแบบนี้เลยนะครับ
คนถึงให้เขาเดือดเลยนะพล่านถึงตรงกลางเลยนะ
ครับผม
เราถึงจะใส่ข้าวโอ๊ต
เอาละพอมีข้าวโอ๊ตปุ๊บก็จะดูเป็นกราโนล่าขึ้นมาทันทีทีนี้ถามนิดนึงครับขั้นตอนการทำเนี่ยเทคนิคในการเลือกตัวข้าวโอ๊ตที่วันนี้เราใช้
ใช่ จริงๆอ่ะสมมุติเราจะทำให้สวยงามเดนก็ทำให้เวลาเรากินแล้วอิ่มใช่ไหมคะเดนก็มีฮัตตีเล่งอ่ะ
ถ้าทำให้เรากินแล้วอิ่มเนี่ยคือต้องกิน2ชิ้น
ใช่ เปล่าเราจะต้องเลือกข้าวโอ๊ตที่เขาเรียกว่า
<laughs>
roll oats
โรลโอ๊ต
แต่สมมติเราหาไม่ได้เราก็ใช้ instant oats แต่ instant oats เขาจะออกมา mushy นิดนึงแต่ก็เนื้อจะไม่สวย
อาจารย์เมย์บอกก่อน roll oat ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่แบบนี้
อื ม แผ่นใหญ่ค่ะ
คือตัวแผ่นของเขาเนี่ยตัวข้าวโอ๊ตชิ้นของเขาเนี่ยจะเต็มแผ่นแบบนี้ฮะนี่ก็คือเราได้
ใช่ค่ะอืม
roll oat มา
ใช่
เวลาทานเข้าไปมันรู้สึกอยู่ท้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ท้องใช่
โอ้มันพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลยนะ
ใช่ถูกต้อง อ่ะเทดดี้เทเลยค่ะ
โอเค roll oat นะฮะนี่
โรโอ๊ตลงไปค่ะ
โอ้โห
ผสมให้เข้ากันเลยนะ พอเท็ดดี้ใส่โอ๊ตลงไปแล้วพอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมคะเท็ดดี้เอาผลไม้กับถั่วใส่เข้าไปเลยค่ะ
ที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม พอเรามีแป้งใส่เข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยเขาจะไม่ติดกระทะเขาจะออกมาบายด้วยกันเลย
อ๋อ โอ้ดีมากเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อนทุกอย่างกระจายให้ทั่วก่อนเราถึงจะเทลงไปฟอยล์ tray ที่เราใช้อ่ะ
โอเคครับ ปริ้ง
7 คูณ 11 คูณ 1 นิ้วเดี๋ยวเราก็เอาฟอยล์ทาไขมันนี่ปิดไฟเลยนะคะ
โอเคครับ
เทที่วางเลยค่ะ
เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วอาจารย์เมย์บอกว่าผัดให้เขาเข้ากันคือให้ส่วนผสมกระจายทั่วถูกไหมครับจากนั้นวันนี้อาจารย์เมย์เนี่ยเตรียมเป็นถาดแบบนี้แล้วก็รองด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับสังเกตนะคุณผู้ชมเขาจะมีทาตัวไขมันก็คือเนยขาวลงไปนิดนึงนะครับจะได้ไม่ติดเนาะ
ใช่ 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 ครับมัน ใช่เทดดี้ก็เอาเทเข้าไปเลย
อ่ะ อ๋อ แหม มันจะมีกลิ่นของอบเชยที่โดนความร้อนนิดนึงถูกไหมฮะ
ใช่ อืม
จากนั้นยังไงครับอาจารย์เมย์ครับ
เสร็จแล้วเราก็พยายามเนี่ยนะคะกด
อ๋อ ต้องรีบทำตอนนี้เลยนะ
สม ใช่มันแข็งแล้วนะทำยาก
ทำยากเลย
เข้ามุมก่อน
เข้ามุมก่อนนะครับ
ใช่เสร็จแล้วพอเราเข้ามุมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เกลี่ยให้เขาเสมอ
ให้ได้ระนาบเดียวกันเนาะ
ใช่แล้วเราก็ถูกดแต่ก็ถูหน้าเขานะใช่
คือให้ชัวร์ว่ามันไม่ได้มีโพรงอากาศหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมมาชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือคุณผู้ชมครับดูอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าสูตรทุกอย่างของอาจารย์เมย์เนี่ยเหมือนเขาแบบเตรียมมาแล้วอย่างดีอ่ะคุณดูดิแบบเขาบอกว่าผัดกระทะหนึ่งเนี่ยใส่ลงในถาดขนาดเท่านี้เท่านี้ไม่เหลือเลยแล้วมันพอดีเลยอ่ะคือแบบเขาเตรียมทำกันบ้านมาดีมากสุดยอด
กดลงไปให้แน่นๆเลยนะ
แน่นๆเลย
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมาพอเวลาเราอบสุกแล้ว
ครับ
เราก็ต้องปล่อยให้เขาเย็นแล้วเราก็ต้องเอามีดโต้ หั่น
มีดอีโต้
อ่ะ
ไม่โต้นะ โอเคได้แบบนี้ปุ๊บเท่ากับว่าต้องเอาเข้าเตาอบก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับไฟยังไงครับอาจารย์
ไฟ 165 องศาเซลเซียสนะคะ ประมาณ 25 นาทีค่ะ
ค่อยๆอบไปเลย
เวลาเราจะดูว่าเขาสุกไม่สุก เราจะเห็นหน้าเขา brown ไปเลย
ก็คือหน้าเริ่มเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองทองเข้มๆขึ้นมา
ใช่ ค่ะ ไม่เข้มมาก
เอาล่ะ ไม่เข้มมากนะฮะถ้าเข้มมากก็เดี๋ยวขมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ลักษณะของกราโนล่าบาร์เวลาทานเขาจะต้องเหนียวเหนียวนิดนึงร่วนๆนะ จะไม่กรอบแข็งไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เนาะ
เมื่อไหร่กรอบแข็งนะคือ overbake <laughs> ใช่
คืออบหลายทีละมันน่าจะขายไม่หมดแล้วล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบนะครับตามที่อาจารย์เมย์บอกไฟ165องศานะครับ 20-25 นาที
25 นาทีเลย
25 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้วมาดูกันนะครับแล้วก็มาหั่นอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์ในวันนี้นะครับกราโนล่าบาร์นะครับมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคุณผู้ชมถึงแม้จะเสร็จออกมาน่ากินแบบนี้หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วอาจารย์เมย์บอกว่าออกมาร้อนๆปุ๊บหั่นไม่ได้ต้องรอให้เย็นก่อน
รอให้เย็น ไม่ได้ใช่
พอเย็นๆปุ๊บหั่นออกมาถ้าแบบคุณผู้ชมเตา perfect เลยนะครับจะได้ออกมากรอบน่ากินแบบนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าบางทีเตาของเราความร้อนอาจจะยังทำไม่ถึงยังทำไม่ได้ข้างในหั่นออกมาแล้วยังมีความนิ่มๆอยู่
นิ่มนิ่มมากอ่ะ
ยังแก้ได้
ใช่แก้ได้
อาจารย์เมย์บอกว่าเอาไปอบต่อสัก5 นาทีอุณหภูมิเท่าเดิม 160-165 องศาเซลเซียสนะครับเขาก็จะมีความแห้งแล้วก็กรอบอร่อยแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับสุดท้ายถ้าใครอยากจะทำเมนูอร่อยๆและดีต่อสุขภาพแบบนี้นะครับ
5 นาที ใช่ ใช่
และถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้สูตรอาหารหรือสูตรเบเกอรี่อร่อยๆเพิ่มเติมนะครับแค่พิมพ์มาบอกเรา2คนครับมั่นใจเลยนะครับว่าเมนูอาหารในมือโปรโชว์ปรุงนะครับมีอีกเพียบเลยพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารในแบบมือโปรที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆนะครับถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงนะครับที่ช่อง
7HD ค่ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะ
แกงกะหรี่หมูใส่เงาะ
แกงกะหรี่หมูเนี่ยก็ปกตินะ ก็เคยทานกันอยู่ แต่ใส่เงาะเนี่ย
ครับ ครับ
เป็น combination ที่เท่มากเลยค่ะ
วุ้นเงาะนมสดนะครับเมนูแบบนี้อาจารย์เมย์ตั้งใจคิดสูตรออกมาเพื่อให้คุณผู้ชมเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ